จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้วพวกคณะเดินทางมีห้าชีวิตนั่นคือภพลุงศรีหมูลุงคมแล้วก็สอนบัดนี้เพิ่มอีกสองคือสุทินและพี่ใหญ่พวกเขาทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บ้านเกิดของสุทินในป่าในเขา เพื่อจะตามหาหญิงนามว่าแป้งข้าวปลาน้ำท่าถูกดื่มกินกันอย่างเต็มคราบจากนั้นแต่ละคนก็พาตัวเองไปยังโรงเรียนหวังจะไปพบกับหญิงนามว่าแป้งกระทั่งพากันมาถึงก่อนจะรับชมรับฟังผมขอสักหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แสงแดดที่เคยส่องสว่างจ้าค่อยๆลดเบาลงจนต้องทำให้พวกคณะเดินทางทั้งหมดต้องแหงนหน้ามองท้องนภาหมูชายร่างท้วมบ่นขึ้นว่า อะไรกันเดินทางมาแดดเปรี้ยงๆอยู่เลยแต่ตอนนี้เมฆก่อตัวราวกับจะมีฝน พบกับลุงคมเห็นด้วยกับคำพูดของหมูนักส่วนสุทินก็พูดขึ้นว่าหมู่บ้านในป่าในเขาแบบนี้ เมฆมันก็มักจะตั้งเค้าฝนก็ตกบ่อย ทุกคนพยักหน้าหลังจากสุทินกล่าวอธิบายจังหวะนั้นเองลุงศรีก็พูดขึ้นว่า จะยังไงก็แล้วแต่รีบๆไปหาหญิงนามว่าแป้งญาติของเองก่อนเถอะประเดี๋ยวฝนจะตกใส่กระบาลก่อน ทุกคนเห็นด้วยนักแล้วก็พากันเดินตรงไปยังอาคารไม้ระหว่างเดินพบชายหนุ่มก็พูดขึ้นว่า ถ้าไม่บอกว่านี่เป็นโรงเรียนไม่รู้เลยนะเนี่ยอาคารไม้เก่าๆตั้งหลังเดียวโดโดไม่มีธงชาติเอกลักษณ์ที่ต้องมีทุกๆโรงเรียนสุทินได้ยินก็อธิบายว่า ก็ที่นี่มันอยู่ในป่าในเขาไฟฟ้าที่พวกเองเห็นกันพวกเราทำเรื่องขอไปมากกว่าสิบปีมีไฟใช้ก็ถือว่าบุญหัวไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสนับสนุนการศึกษาดูเหมือนว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งเหล่านี้พวกเขาแทบจะไม่เหลียวแลเก็บเอาไว้ท้ายๆของเรื่องการถกเถียงตามข่าวในทีวี ทำให้ที่นี่ไม่ได้ถูกบำรุงรักษาอะไรเลย อาคารพวกนี้ชาวบ้านก็ร่วมมือกันสร้างกันเองทั้งสิ้นรั้วรอบขอบชิดก็ไม่มีใครมีความรู้อะไรก็มาสอนเด็กๆกันเอาเอง ทำตัวกันเป็นครูทั้งๆที่ไม่ได้เป็น เหตุส่วนใหญ่ครูก็ไม่ได้อยากจะมาใช้ชีวิตลำบากเช่นนี้ ทว่าก็มีครูอาสาบางคนเสียสละตนขึ้นป่าลงเขาพาตัวเองเพื่อไปมอบการศึกษาให้เด็กๆคนเหล่านั้นช่างมีเมตตายิ่งนักแม้จะได้รับเงินเดือนเล็กน้อยหรือไม่พอกินพูดแล้วก็เจ็บปวด พบหัวเราะแห้งๆไม่ได้ยินก่อนหมูจะผงพวดถามขึ้นมาว่าสุทินไอ้พบมันถามแค่เล็กน้อยแต่เองเอาซะยาวเลยราวกับว่ามีความอะไรในใจ ระบายออกมาจนหมดสิ้น สุทินหยุดเดินหันมาตอบชายร่างท้วมว่า ข้าพูดตรงๆมันก็ต้องมีความในใจบ้างแหละแต่ข้าก็ไม่ได้ระบายความในใจออกมาหมด หากว่าเป็นความในใจจริงๆแล้วก็สามวันสามคืนก็คงไม่จบเขากล่าวด้วยท่าทีที่ขึงขังทำให้สอนหญิงสาวพูดขึ้นว่าพอเถอะทั้งสองคนรีบๆเข้าไปในตัวอาคารได้แล้วฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้ว ทุกคนเหลือบมองท้องนภาอีกครั้งบัดนี้เห็นว่าเมฆฝนตั้งเคราตกหยดออกมาเป็นเม็ดกระทบใบหน้าของพวกคณะเดินทางที่แหงนมองแต่ละคนเอามือมาป้องหัวรีบซอยเท้าถี่เข้าไปในตัวอาคารเมื่อมาถึงตัวอาคารก็เห็นว่ามีบันไดให้เหยียบย่างขึ้นไปแน่นอนว่าบันไดนี้ก็จะทำจากไม้เช่นกันหลังจากเหยียบบันไดขึ้นมาถึงระเบียงทางเดินพื้นไม้เสียงของเด็กๆที่กำลังตอบคำถามก็ดังเข้ามาในหูพวกคณะเดินทางทุกคนเดินตรงไปยังหน้าต่างที่เปิดหันมาทางหน้าระเบียงเผยภายในมีเด็กนักเรียนชายหญิงกว่าสิบชีวิตกำลังยกมือตอบคำถามกันอย่างขมักเขม้นโดยมีหญิงคนหนึ่งกำลังหันหลังเขียนตัวเลขบวกลบอยู่บนกระดาน พลางสอนสิ่งที่ตนเขียนไปด้วยจังหวะนั้นเองเด็กนักเรียนก็เห็นกลุ่มพวกคณะเดินทางที่หน้าต่างกำลังชะเง้อมองจ้องไปยังหญิงที่คาดว่าน่าจะเป็นครูเด็กคนนั้นกล่าวเรียกไปทางครูของตนว่าครูแป้ง มีคนแปลกๆมายืนตรงหน้าต่างทำให้หญิงที่เป็นครูกลับหลังหันมองเธอเป็นคนผิวขาวหน้าตาน่ารักท่าทางยังดูสาวผมดำตรงยาวแต่งกายชุดสีกากีข้าราชการตามแบบฉบับของครูเธอจ้องมองพวกคณะเดินทางทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดขึ้นว่า พวกคุณเป็นใครคะ จังหวะนั้นเองสุทินแทรกตัวโผล่ออกมาทำให้หญิงสาวเห็นเธอตาโตเล็กน้อยก่อนจะเรียกชื่อสุทินเมื่อกล่าวเรียกนามเสร็จเธอก็หันมาทางนักเรียนของเธอก่อนจะพูดว่า ทุกคนครูมีธุระแป๊บหนึ่งนะ อยู่ในห้องทำความเข้าใจโจทย์บนกระดานอย่าซนล่ะประเดี๋ยวครูมาสิ้นคำนักเรียนตะโกนทั้งครับและค่ะ รับปากกันดังระงมจากนั้นครูสาวก็เดินออกมาข้างนอกห้องเธอยกมือไหว้กล่าวสวัสดีสุทินที่กำลังเดินมาหาก่อนจะทำหน้างงๆมองพวกคณะเดินทางเบื้องหลังแล้วก็กล่าวสวัสดียกมือไหว้เช่นกันพวกพบรับไหว้ด้วยท่าทางเก้ๆกังๆหัวเราะยิ้มมีใบหน้ากรุ้มกริ่มจังหวะนั้นเองสอนก็พูดขึ้นว่าให้มันน้อยๆหน่อยเถอะพวกผู้ชายไม่ว่าน้องเขาจะดูน่ารักเพียงใดเธอก็เป็นครูอีกทั้งยังเป็นญาติของเพื่อนของเราด้วย ทุกคนทำหน้าตาสลดหลังโดนสอนดุทางสุทินก็กล่าวทักทายกับญาติของตนแป้งครูสาวมองมาที่สุทินก่อนจะพูดว่า เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าแล้วคนพวกนี้เป็นใครสุทินเมื่อโดนหญิงสาวทักเขาทำท่าทีตกใจเล็กน้อยคิดในหัวว่าเธอรู้ได้อย่างไรคำถามในหัวเกิดขึ้นไม่ถึงอึดใจคำตอบก็ผุดขึ้นมาทันทีว่าเธอคงจะรู้หลังจากดูท่าทางของตนหรือไม่ก็เห็นใบหน้าที่ร้องไห้จนตาบวมในก่อนหน้าขณะที่สุทินกำลังหมกมุ่นอยู่กับความคิดแป้งครูสาวก็ถามขึ้นมาอีกครั้งคนเหล่านี้เป็นใครสุทินสะดุ้งหลุดจากความคิดเขายิ้มเล็กน้อยมองหน้าหญิงสาวญาติของตนเห็นเธอทำหน้าตาคิ้วขมวดท่าทางของเธอดูสงสัยต้องการคำตอบอย่างเต็มที่ชายวัยกลางคนจึงแนะนำแต่ละคนให้กับแป้งได้รู้จักทุกคนต่างยิ้มกล่าวทักทายอีกครั้งทางแป้งเพียงรับทราบยิ้มกลับเล็กน้อยแล้วก็ถามเหตุผลของสุทินที่มาหาตนชายวัยกลางคนจะอ้าปากตอบทว่าเหมือนจะไม่ทันลุงศรีแกเดินปรีมายืนข้างๆสุทินแล้วก็พูดว่า พวกเรากำลังตามหาคนกันนะเธอชื่อว่าแป้งพอดีสุทินบอกว่าเขามีญาติคนหนึ่งชื่อเหมือนกันจึงพาพวกเรามายังที่แห่งนี้แล้วก็ออกมาพบเธอในที่สุด ครูสาวได้ยินเธอยิ่งทำหน้าฉงนหนักมองจ้องมาที่ลุงศรีก่อนจะถามออกมาว่าดิฉันชื่อแป้งก็จริง แต่ก็ไม่เคยรู้จักมักจีกับพวกคุณคงจะมาหาผิดคนแล้วกะมั้ง ลุงศรีได้รับคำตอบถึงกับทำหน้าแย่ๆทันทีเหตุว่าตามข้อมูลจริงๆก็คือคนที่ครอบครองสมุดปกหนังเธอชื่อว่าแป้งก็จริงแต่เธอก็ควรจะมีอายุราวๆหญิงวัยกลางคนเห็นจะได้ในณปัจจุบันนี้ขนาดลุงศรีกำลังคุ้นคิดพบพรวดพราดเดินมาทางหญิงสาวจังหวะนั้นเองหญิงสาวก็ถอยกรูออกห่างจากชายหนุ่มทันทีทำให้พบตกใจครูสาวมองด้วยท่าทางไม่พอใจชายหนุ่มก่อนจะพูดว่าคิดจะทำอะไร แป้งกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แข็งๆพบตกใจรีบขอโทษขอโพยในการกระทำแต่ในจิตก็งงว่าตนนั้นทำอะไรผิดแป้งหันมองสุทินพร้อมกับพูดว่าลุงหากไม่มีเรื่องอะไรหนูจะต้องเข้าไปสอนนักเรียนต่อพูดจบหญิงสาวก็ออกตัวเดินเข้าห้องในทันทีทันใดนั้นพบก็พูดขึ้นว่า หลวงตาคำ ครูสาวได้ยินเธอไม่พูดสิ่งใดเข้าไปสอนนักเรียนต่อปล่อยให้พวกคณะเดินทางยืนงุนงงอยู่หน้าระเบียงมองหน้ากันงงเป็นไก่ตาแตกลุงศรีหันมองพูดกับทุกคนว่า กลับกันเถอะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แป้งที่เราตามหาแกกล่าวด้วยท่าทางสลดทุกคนเห็นด้วยนักความหวังดับวูบและเตรียมตัวจะออกจากอาคารเรียนจู่ๆฝนที่ตกปรอยๆก็เทลงมาอย่างกับฟ้ารั่วทำให้พวกคณะเดินทางต้องยกเลิกที่จะกลับบ้านของสุทินทุกคนรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งขยับชิดติดกับผนังห้องเรียนเพื่อจะหลบฝนที่สาดเข้าใส่โดยยืนเรียงกันหน้ากระดานเสียงครูสาวภายในห้องบอกให้นักเรียนปิดประตูและหน้าต่างทางนักเรียนได้รับคำสั่งก็ทำตามอย่างที่ครูสาวว่า กระทั่งนักเรียนคนหนึ่งปิดหน้าต่างจนมาถึงบานที่พบนั้นยืนขวางอยู่พบหลบทางให้นักเรียนคนที่ว่าแต่ขณะหน้าต่างที่กำลังปิดลงสายตาของชายหนุ่มดันมองเข้าไปในห้องเรียนเห็นครูสาวกำลังจ้องมาทางตนพอดีก่อนเธอนั้นจะหันไปทำหน้าที่ของครูต่อพบตังหงิดใจบางอย่างแต่ก็คิดว่าเป็นเพียงแค่ความบังเอิญเท่านั้นเสียงฟ้าร้องเริ่มดังหลังจากฝนห่าใหญ่ตกกระหน่ำได้ไม่นานทุกคนค่อยๆตัวหลังรูดไปกับกำแพงห้องเรียนลงมานั่งอยู่ในท่านั่งเรียงหน้ากระดานตามองทอดออกไปเบื้องหน้ามองดูหาฝนที่กระหน่ำตกลมแรงพัดใบไม้จนโยจังหวะนั้นเองลุงคมก็พูดขึ้นว่า อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วโชคชะตาไม่เข้าข้างพวกเราเลยวะ ลุงศรีก็สวนทันทีว่าก็กล้าว่าแล้วแป้งคนที่พวกเรากำลังตามหาต้องอายุอานาราวๆกับวัยกลางคนได้แล้วนี่เธอยังดูสาวอยู่เลยอีกอย่างนะที่สุทินบอกว่าเธอมีบางอย่างชวนสงสัยอายุยืนยาวอะไรนั่นหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆคนที่มีอาคมอย่างไอ้คมจะต้องรู้สึกถึงอะไรบ้างแล้วแต่ถ้าว่าไอ้คมนั้นมันก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเธอก็ไม่ได้มีอะไรแปลกๆอย่างที่กล่าวถึงแม้แต่น้อยจริงไหมพี่ใหญ่ ทางพี่ใหญ่พยักหน้าครั้งหนึ่งเขาไม่ได้ตอบคำถามใดๆของลุงศรีเลยแม้แต่น้อยแต่ทันใดนั้นพบชายหนุ่มก็โผล่พรวดพูดขึ้นว่ามีพิรุธ ผมเห็นสิ้นคำทุกคนที่ได้ยินก็มองหน้าชายหนุ่มเป็นสายตาเดียวกันเห็นพบกำลังนั่งจ้องมองเม็ดฝนที่กระทบตกลงบนพื้นดวงตาของเขาดูจริงจังปากกัดเล็บนิ้วโป้งที่ยกขึ้นมาทำท่าราวกับกำลังขบคิด ลุงคมถามขึ้นว่า อะไรหรือที่ทำให้เองนั้น มองว่าเธอมีพิรุธ ชายหนุ่มยังไม่ทันได้ตอบลุงศรีก็พูดขึ้นมาว่า ตอนเองกล่าวนามของพระคำขึ้นมาใช่หรือไม่ พบตอบทันทีว่าถูกทุกคนเงียบ เหลือเพียงแค่เสียงของฝนกับฟ้าที่ร้องใจจดใจจ่อกับคำอธิบายของชายหนุ่ม พบกล่าวอธิบายทันทีว่า ก็ตอนที่ผมพูดชื่อของพระคำขึ้นมาขณะนั้นเธอกำลังเดินข้ามธรณีประตูเธอชะงักไปเล็กน้อยไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ เมื่อกี้ก่อนหน้าต่างจะปิดลงเธอก็หันมาจ้องผมแปลกๆหรือผมคิดไปเองนะ พบกล่าวทุกคนได้ยินชายหนุ่มอธิบายเริ่มมีสีหน้าขบคิดไม่ต่างจากพบก่อนสอนจะพูดถามขึ้นว่า แล้วพระคำท่านนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเธองั้นหรือ พบเหลือบตามองสอนก่อนจะบอกว่า มันเป็นรายละเอียดลึกๆที่ลุงคมกับลุงศรีรู้นะ ดูเหมือนว่าสมุดปกหนังอะไรนั่นพระคำแกจะเกี่ยวข้องและเคยเห็นมาก่อนแม้แกจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆก็ตามแต่ประกอบกับคนที่ชื่อแป้งแล้วจึงลองพูดเรียกนามออกไปดูหากเธอไม่เกี่ยวข้องอะไรกับสมุดปกหนังที่ว่าปฏิกิริยาของเธอไม่น่าจะแสดงออกมาเช่นนี้มันดูแปลกจังหวะนั้นเองลุงคมก็แย้งขึ้นว่า อย่าหาว่าข้าขัดอย่างงุ้นอย่างนี้เลยนะ คนแปลกหน้าที่จู่ๆพูดชื่อของพระเข้ามาใส่ ก็ต้องชะงักงงเป็นธรรมดา ส่วนไอตอนที่จ้องเอง น่าจะหงุดหงิดที่พวกเรามาขวางการเรียนการสอนของเธอก็ได้ พบได้ยินก็ถามสวนชายวัยกลางคนทันทีว่า แล้วตอนที่ผมปรีเข้าหาเธอจู่ๆเธอก็ถอยหลังกรูนั่นหมายความว่าอย่างไร ลุงคมได้ยินได้รับคำถามแกก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบชายหนุ่มว่า เธอเป็นหญิงสาวจู่ๆก็มีคนแปลกหน้าจากไหนก็ไม่รู้ยกพวกกันมาที่โรงเรียนของเธอ แม้ว่าจะรู้จักมักจีกับลุงของเธอก็ตามแต่ จากนั้นก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งจู่ๆก็เดินปรีเข้าใส่ข้าว่าคนปกติก็ถอยหนีเพราะตกใจนะสิ ลุงคมกล่าวอธิบายจบพอดีสอนหญิงสาวก็พูดเสริมขึ้นว่า อย่างที่ลุงคมกล่าวมันก็จริงอย่างที่แกว่านะหากสอนเป็นครูแป้งสอนก็ตกใจถอยหนีสิ้นคำพบก็พูดต่อขึ้นว่า แต่ตอนที่เธอถอยท่าทางสายตาของเธอไม่น่าจะเหมือนกับคนตกใจที่คนเดินปรีเข้าหาจังหวะที่พบกล่าวและเว้นช่องไฟในคำพูดลุงศรีก็ถามขึ้นว่าทำไมวะ พบชายหนุ่มก็ตอบทันทีว่า เธอไม่ได้จ้องหน้าผมแต่จ้อง ชายหนุ่มพูดยังไม่ทันจบครูแป้งก็โผงพรวดพูดขึ้นว่าเบาๆเสียงหน่อยได้ไหมคะ มันรบกวนการเรียนการสอนของดิฉันพวกคณะเดินทางได้ยินเสียงของครูสาวสะดุ้งเฮือกมองตามเสียงเห็นครูแป้งกำลังยืนอยู่หน้าประตูทำหน้าตาหงุดหงิดไม่พอใจเธอกอดอกจ้องเขม็งพวกคณะเดินทางรีบขอโทษขอโพยหลังจากโดนเธอนั้นดุด่าครูแป้งได้รับคำขอโทษเธอก็หันหลังเตรียมจะกลับไปทำหน้าที่ต่อทว่าในจังหวะที่จะเดินจากไปสุทินชายวัยกลางคนก็พูดขึ้นว่า ลุงขอร้องเถอะนะแป้ง มันเป็นเรื่องด่วนเรื่องสำคัญจริงๆ สิ้นคำเธอก็พูดขึ้นว่ามีอะไรค่อยคุยกันหลังเลิกเรียนนะคะ หลังจากกล่าวบอกเสร็จแป้งก็ไปทำหน้าที่ของเธอต่อกระทั่งเวลาล่วงเลยจนตกบ่ายแก่ๆพวกคณะเดินทางที่นั่งอยู่หน้าระเบียงเพียงแต่กอดเข่านั่งปักหลักไม่ยอมไปไหนรอครูสาวสอนเสร็จเสียงนักเรียนกล่าวขอบคุณครูสาวดังเป็นอันรู้กันว่าเด็กเริ่มจะเลิกเรียนกันแล้วเสียงฝีเท้าเหยียบพื้นไม้ดังตรงไปยังทางประตู เด็กๆอันมีกระเป๋าเป็นย่ามในบางคนหอบหิ้วทั้งข้าวกล่องและหนังสือที่ยัดรวมๆไว้ในนั้นออกมาเด็กน้อยเหลือบมองมาทางพวกคณะเดินทางที่นั่งเรียงรายกันหน้าห้องของพวกเขาก่อนจะคุยจ้อแจ๊แล้วก็เดินลงจากอาคารเรียนในขณะที่ฝนหยุดตกแล้วพอดีพวกคณะเดินทางมองตามมันก็เป็นภาพจะลงใจมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกจังหวะนั้นเองเด็กน้อยอายุราวๆเด็กประถมปลายพูดขึ้นมาว่า พวกลุงมารังแกครูของผมเหรอ ทำให้ทุกคนนั้นหันไปมองหมูชายร่างท้วมยิ้มก่อนจะบอกว่าเปล่าครับหนูลุงลุงนั้นเป็นเพื่อนของครูของหนูนะ เด็กชายก็สวนกลับทันทีว่า หากมาทำอะไรครูของผมผมจะชกลุงแน่ทุกคนได้ยินก็สะดุ้งเด็กคนนี้ท่าทางดูเอาจริงเอาจังจังหวะนั้นเองครูสาวที่หอบเอกสารเดินตามหลังมาพอดีเห็นเหตุการณ์เธอก็พูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรหรอกนะพวกเขาเป็นเพื่อนของครูเดินกลับบ้านดีๆล่ะครูแป้งกล่าวพร้อมกับลูบหัวเด็กชายผู้พูดทางเด็กชายตอบเพียงสั้นๆว่าครับก่อนเขานั้นจะเดินลงจากอาคารเรียนหมูยิ้มก่อนจะพูดว่าเด็กๆน่ารักจังเลยนะครับดูรักครูของเขาไม่เบา ขณะหมูกล่าวกับแป้งเขาก็ค่อยๆหันหน้าไปทางเด็กน้อยที่กำลังสื่อถึงเช่นกันทว่าจังหวะมองเด็กน้อยทางเด็กชายคนนั้นก็ทำหน้าตาโหดเหี้ยมเอานิ้วโป้งมาปาดคอของตนเหมือนกับในหนังสีหน้าของชายร่างท้วมเปลี่ยนทันทีในใจคิดว่าอย่าให้เจอข้างนอกนะจะลั่นกระบาลให้สักป้าบหนึ่งสุทินไม่รอช้าเข้าเรื่องทันทีว่า พวกนี้เขาอยากถามอะไรกับแป้งบางอย่างพวกเขากำลังตามหาคนไม่ใช่คนร้ายคนเลวอะไรหญิงสาวได้ยินเหลือบหันมองพวกพบก่อนจะพูดขึ้นว่า หากไม่ใช่ลุงขอไม่คุยด้วยหรอกนะแต่ก่อนจะตอบอะไรลุงบอกมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงกันแน่ สุทินได้ยินคำถามของครูสาวเขาทำท่าทีกระอักกระอ่วนอึดอัดใจไม่น้อยใบหน้าเศร้าสลดแสดงออกมาเกือบจะในทันทีเมื่อต้องนึกย้อนเพื่อเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายในค่ายนรกนั้นถึงกระนั้นชายวัยกลางคนก็กัดฟันเล่าทุกอย่างให้ครูสาวได้ฟังเธอตั้งใจฟังอย่างเงียบเชียบมีคำถามบ้างเป็นบางจังหวะแต่สีหน้าก็เรียบนิ่งไม่ได้มีอะไรแสดงออกมาเป็นพิเศษเมื่อเรื่องราวถูกเล่าจนจบเธอก็พูดขึ้นว่า บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกท่าทางประหลาดนั่นจนทุกอย่างมาบรรจบลงที่นี่เมื่อดูด่าสั่งสอนชายผู้มีศักดิ์เป็นลุงของตัวเองจนจบเธอก็หันไปพูดกับพวกลุงสีว่าอยากจะถามอะไรก็ถามมาหากว่ารู้ก็จะบอกแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงหญิงสาวพูดด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่งลุงศรีก็ไม่รอช้าถามออกมาทันทีว่า รู้จักมักจีกับพระคำไหม เคยได้ยินนามของพระท่านนี้บ้างหรือเปล่า หญิงสาวครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะตอบออกมาว่า อาจจะเคยได้ยินแต่มันก็นานมาแล้วใช่ว่าจะรู้จักเป็นการส่วนตัวแต่พระหรือคนที่มีนามว่าคำ มีอยู่ทั่วไปในคนที่มีอายุต่างจังหวัดทุกคนที่ได้ยินคำตอบมันก็เป็นเรื่องจริงอย่างที่เธอว่าจึงไม่มีใครแย้งอะไรขึ้นมาลุงศรีถามคำถามประโยคต่อไปทันที แล้วรู้จักองค์กรหรือคนที่เกี่ยวข้องกับสยามเทรดดิ้งหรือไม่ ครูสาวพยักหน้าก่อนจะหันไปมองสุทินด้วยแววตาดุดุแล้วก็พูดว่า รู้จักสิ ก็ไอคนที่ทำให้ชีวิตเขาพังทลาย ลูกเมียต้องมาตายนี่ไง คำถามได้รับคำตอบอย่างชัดเจนอีกครั้งทำให้ลุงศรีคิดในใจว่าจะถามเกี่ยวกับสมุดปกหนังพูดไปตรงๆเลยดีไหมทว่าในขณะที่ลุงศรีกำลังตัดสินใจพบชายหนุ่มก็พูดขึ้นมาว่า เชื่อเรื่องผีไหม ทุกคนที่ได้ยินถึงกับชะงักนิ่งครูสาวก็เช่นเดียวกันเธอจ้องเขม็งมองชายหนุ่มอย่างไม่วางตาก่อนตอบกลับด้วยคำถามว่า คำถามมันฟังดูไม่แปลกไปหน่อยหรือไง ทุกคนได้ยินครูสาวกล่าวต่างเห็นด้วยกับเธอนักพบมันถามว่าอะไรออกมาเอาล่ะครับครูแป้งใช่คนเดียวที่ตามหาหรือเปล่าท่าทางของเธอดูมีพิรุธหรือไม่หากท่านผู้ชมคนใดสงสัยว่าครูแป้งนั้นคือใครสามารถรับชมรับฟังในนิยายเรื่องหมู่บ้านผีพิธีกรรมประหลาดมีอยู่สองภาคด้วยกันนะครับโปรดติดตามในตอนหน้าผจญภัยล่าสมบัติดินแดนผีดิบหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรักท่านผู้ชมเสมอไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับหากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ